สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิว กรรไกรตัดกิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาตัดฝรั่ง กิมจูกันนะครับ กรรไกรจะคมมากนะครับ ตัดดีครับ เป็นกรรไกรสามระดับ ตัดง่ายตัดดีนะครับ ผมจะตัดให้เป็นทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับ กิ่งที่ตัดก็จะเอามาถมโคนไว้นะครับ ตัดดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ